ครับสวัสดีครับคลิปนี้มาดูชายใหญ่ครับ หญิงเล็กหลับไปแล้วนะครับแต่ว่าชายใหญ่ก็ กำลังใช้งวงนะครับเกี่ยวเอาฟางมาเคี้ยวเล่นนะครับ เป็นการฝึก ทานอาหารทานหญ้าทาน สิ่งของต่างๆนะครับที่อยู่โดยรอบเป็นการเรียนรู้ของชายใหญ่ครับ นี่คือบรรยากาศนะ ครบรอบ3 เดือน 1 วันของช้างแฝดอยุธยาครับ
ไม่นอนวะ
ท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม
ไม่มีค่ะเดี๋ยวแป๊บ
ชายใหญ่กำลังใช้งวง
ตันน้ำหนักขึ้นเยอะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ไม่กิน
ไม่เอาไม่เอาด้วยไม่เอาด้วยไปควา
ไม่กิน
อ๋อกินขนมปัง
ไม่ได้เอาขนมปังมา กินแตงกวา
กินขนมปังเนี่ย
เอาไม่กินด้วย เอาไม่กินหรอ
กินขนมปังกินขนมปัง
ครับพี่นันทาเป็นยังไงบ้างครับพี่นันทา ถึงบ้านกี่โมงเมื่อวาน เอาละครับช้างแฝดกำลังนอนนะฮะ ชายใหญ่กำลังกล่อมหญิงเล็กนะครับตอนนี้ กำลังกล่อมหญิงเล็ก ก็ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะเมื่อวานเนี่ย ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามให้เมื่อวานมีคนกดติดตามให้ 3,000 คนในวันเดียว ยอดการกด subscribe 3,000 subscribe นะเมื่อวาน ทำให้ตอนนี้ขึ้นมา 140,000 sub แล้วนะ ก้าวต่อไปครับเป้าหมายคือ 150,000 sub เกือบ6 โมงเย็นเลยค่ะอ๋อครับพี่มาเมื่อวานที่ออกจากตรงนี้ไปก็ประมาณ บ่าย 3นะถือว่าไกลอยู่นะ บ่าย 3นั่งรถประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
มาเขา
แบบขาแบบเนี้ย ข้อเสียคือ มันบางทีมันไม่จับกล้องเรา พอไม่จับกล้องเราก็ ทำหลุดไปที่จอกล้องแตก มันก็จะหมุนหมุนอะ ตอนนี้กำลังเอาหัวชนกันครับตอนนี้ฮะเอาละครับหญิงเล็กดัน ชายใหญ่ชายใหญ่ก็ดันหญิงเล็กครับตอนนี้ชายใหญ่กำลังหยุมหัวน้องอยู่นะฮะตอนนี้ฮะ กำลังหยุมหัวน้องอยู่นะฮะ เมื่อวานชายใหญ่เอาขาสองข้างขึ้นขย่มเลยนะเมื่อวาน ถ้าใครดูในคลิปผมก็คงเห็นนะ วันนี้เข้ากล้องมาไหมมาครับผม กำลัง กินข้าวอยู่นะว่ากล้องตอนนี้เดี๋ยวกินข้าวแล้วให้มาเฝ้ากล้องต่อ นี่หญิงเล็ก กำลังหาที่นอนนะครับ กำลังหาที่นอน ขอให้มีคนดูคลิปเยอะๆติดสนุกครับผม หญิงเล็กกำลังเอา งวงลูบขานะครับ เอางวงลูบขา เอางวงลูบขาตัวเองเงียบเงียบเงียบอยู่นะครับ ก็ ครบรอบวันเกิด3 เดือนเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ก็3 เดือน 1 วันแล้วนะครับ ก็ โตวันโตคืนนะครับช้างแฝดอยุธยาสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็กำลังซนนะครับ กำลังซนนะครับ ภาพน่ารักนะครับอ๋อครับผม นี่ กำลังเอางวงลูบขา กำลังเอางวงลูบขาอยู่นะครับเกิดอะไรขึ้นครับหญิงเล็ก ครับสวัสดีครับคุณภาษาญี่ปุ่นนะฮะ ส่งหัวใจ รัวๆมาในเพจ Facebook นะครับ หญิงเล็กหลับแล้วนะครับตอนนี้ ยังเหลือชายใหญ่ หญิงล้มตัวหลับไปแล้วนะครับ